อาหารเข้า เวลาเรากินอาหารกินน้ำกินอะไรเข้าไปอ่ะน้ำมันเดินลงไปเราก็ทำให้เราไม่รู้สึกอะไรแล้วอาหารก็ลงไปอยู่ในน้ำแล้วก็
ในท้องเหรอ
ใช่ตรงท้องเลย
แล้วแม่หนึ่งเป็นไร
แล้วทำให้แม่หนึ่งป่วยหรือว่าจะสำลักหรือว่าก็
สำลัก
เลื่อนลงไปในคอหยิกคอก็ได้
แม่หนึ่งชอบกินข้าวดึกไม่ตรงเวลา
ถึงท้อง
ใช่
แล้วก็กินรสจัด
เวลากินข้าวดึกไม่ตรงเวลา
แล้ว
อะไรก็จะลงไปในท้องเยอะๆเราก็ได้ทำให้เราท้องอะไรแน่นแล้ว
แล้วลาเป็นไงลาเป็นห่วงแม่หนึ่งไหม
เป็นห่วง
นั่น
แล้วทำให้
สงสารไหม
เวลาเรากินตอนนอนอ่ะ
ห้าม
อย่ากินดึก
ทำให้เราอ่ะเอา ข้าวเราเลอะแล้วในท้องแล้วเรากินข้าวแล้วก็กินน้ำก่อนนอนอ่ะอาจจะลงไปในไส้เนื้อเพราะว่าท้องเราอ่ะที่กินอาหารอ่ะมันเยอะแล้ว
ที่ แล้วแม่หนึ่งไปหาหมอเปล่า
ไปหาหมอ
กลับมายัง
กลับมาแล้ว แล้วสักพักนึงอ่ะเวลาเราอยากอาหารก่อนนอนอ่ะ
เดี๋ยวลาต้องไปทำอะไรดูแลแม่หนึ่งเหรอ
เวลาเรากินอาหารก่อนนอนอ่ะอาจจะให้แน่นท้องแล้วก็ แน่นมากแล้วก็อาจจะทำให้เราไม่สบายได้ อาจจะต้องแน่นเชียบเลยนะ
ค่ะ